สวัสดีค่ะ พบกับจอยอีกครั้งนะคะ ในรายการ Home Show at Home ค่ะ วันนี้นะคะจอยจะพาทุกๆท่านค่ะ ไปเรียนรู้รอบรู้เกี่ยวกับบ้านและก็วัสดุก่อสร้างตัวไหนนะคะ เดี๋ยวตามจอยมานะคะ ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้จอยพาทุกๆท่านนะคะมาที่โชว์รูมถังน้ำค่ะ นี่นะคะ วันนี้นะคะจอยจะพาทุกๆท่านมาพบกับแนะนำตัวก่อนนะคะ คุณโจ๊กนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณโจ๊ก
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้คุณโจ๊กจะพามาเรียนรู้เกี่ยวกับถังน้ำตัวไหนคะ
เป็นตัวจำปาครับผม หนึ่งพัน ลิตรนะครับ
จำปา หนึ่งพัน ลิตรนะคะตามมาเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ รุ่นจำปา หนึ่งพัน ลิตรนี่เป็นยังไงบ้างคะที่จะมา present วันนี้
ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษครับผม
ค่ะ
ตัวนี้เป็นเป็นรุ่นที่ขายดีของของแบรนด์เลยครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่ารุ่นนี้
ทำไมถึงขายดีเอ่ย
เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีมีลวดลายนะครับ เป็นดอกจำปาตามชื่อครับ
ค่ะ
ครับผมเป็นลายที่สวยครับ เป็นลายหินแกรนิตสีสีอ่าชมพูนะครับ ชมพูแดงหรือว่าพิงโกนะครับผม
ค่ะ
ครับผม ตัวนี้วัสดุจะทำมาจากโพลิเมอร์ ซี หก นะครับ จากของปตทครับผมตัวนี้
อืม
ตัวนี้เป็นรุ่นเป็นรายแรกนะครับผมที่เดินท่อภายในให้นะครับ
ค่ะ
เป็นท่อระบบ พี พี อาร์ ครับผมมาตรฐานจากอเมริกาครับ
เดินท่อจากด้านในเหรอคะ
ใช่ครับมีท่อด้านในครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ ท่อด้านในค่ะ
ได้ครับ นี่ครับผม จะเดินท่อให้เลยนะครับ
ด้านในเห็นมีสีทาเป็นสีทึบแสงนะคะ
ครับผมปลอดตะไคร่น้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ๋อค่ะ ช่วยป้องกันแสงแดดใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม แล้วก็ถังนี้รับประกัน ยี่สิบ ปีครับผม ทนแดดทนฝน
อ๋อค่ะค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีจุดเด่นอะไรอีกไหมคะ
จุดเด่นตัวนี้จะเป็นเนื้อวัสดุนะครับ ที่ทำมาจากโพลิเมอร์ ซี หก ครับผม
ค่ะ
ครับผม แล้วก็จุดเด่นก็คือเป็นรุ่นที่เขาวางเดินท่อระบบให้เรียบร้อยเลย
จุดเด่นของตัว
ครับผม
wave รุ่นจำปา จำปาใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ จำปาก็คือหนึ่งมีการเดินท่อ พี วี อาร์ ด้านในนะคะก็
ครับ
ง่ายสะดวกสบายกับช่างนะคะ
ใช่ครับ
ที่เวลาแบบติดตั้งก็ไม่ต้องมาเดินท่อเพิ่มอีกเติมอีกแล้วนะคะ
ใช่ แช่ไปติดตั้งตัวนี้แถมลูกลอยให้ด้วยนะครับผม
โอ้โห
ลูกลูกลอยเป็นลูกลอยทองเหลืองครับผม
ค่ะ ฝากกดติดตามเพจ หรือฝากกดติดตามช่องของรายการของเราด้วยนะคะ ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ